ขอบคุณท่านกำนันสมเกียรติ กีถาธร
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ
จะเป็นแพทย์ตำบล หรือจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกคนทุกท่านที่ท่านให้ความสำคัญกับงานบ้านเรา วันนี้ดีใจไปกับท่านกำนันได้รับแหวนทองคำครับ ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางท่านกำนันไพโรจน์ เจริญยิ่ง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัด ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบุรี พร้อมกับสารวัตรกำนันแพทย์ตำบล หรือจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกคนทุกท่านที่มาช่วยในงานนี้ ตลอดไปถึงคุณ อปพล ไม่ว่าจะเป็นของตำบลกระทรวงครับ สมภพ ขยันการเป็นผู้ดูแล พร้อมกับชุด อปพล ขอบคุณท่านนายกสุแพทย์ ยิ่งเมฆ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือจะเป็น
จากนี้ฉันต้องฝัน
รองนายก
ขอบคุณค่ะ
ที่ปรึกษา
ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
ประธานสภา สมาชิก อบต. ถึงปลัด พนักงานเจ้าหน้าที่ส่วนข้าราชการทุกท่านก็มีส่วนร่วม ขอบคุณ สภ.ท่าไม้รวกทุก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ สภ.ท่าไม้รวกทุกนายที่มาดูความปลอดภัยให้ระเบียบเรียบร้อยในงานนี้ครับ
รู้เธอยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อย่าขอโทษที่ทำไม่ได้ ที่
ตลอดจนพ่อค้าแม่ขาย คืนนี้หวังไว้ดึกๆ คงขายดีมีกำไรพออยู่ได้ ของที่หมดสดๆ ใหม่ๆ มานำมาขายให้กับทุกคนทุกท่าน จัดร้านไว้ดี จัดร้านไว้สวย ตั้งแต่ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว